ex สามสิบ รถทั้งคันเนี่ยแทบจะใช้วัสดุรีไซเคิลรักโลก carbon footprint เนี่ยน้อยที่สุด ระบบความปลอดภัยก็โอ้โห ไม่ต้องพูดเยอะตัวรถมันจัดการให้เราเอง อ่า มีเตือนกินไฟอยู่ สิบห้า ใช่ไหมเอา หกสิบเก้า หารด้วย สิบห้า คูณด้วย หนึ่งร้อย กิโลเมตร ก็จะได้ประมาณระยะทางคร่าวๆนะ โหมด Performance All Wheel Drive ไป
ศูนย์ถึงร้อยที่ทำได้เร็วที่สุด
เฮียแรงจี
ก็สวัสดีเพื่อนๆชาว Auto Station ทุกท่านครับ ในที่สุดวันนี้ผมก็มีโอกาสได้มาทำการทดลองขับ ต้องบอกว่าเป็น crossover พลังงานไฟฟ้าอัตราเร่ง ศูนย์ถึงร้อย ที่ทำได้เร็วที่สุดของค่าย Volvo ครับ นี่คือ Volvo ex สามสิบ จริงๆก็เปิดตัวออกมาเนี่ยประมาณ หก เดือนแล้วนะครับ ครึ่งปีแล้วนะครับ เพิ่งส่งมอบล็อตแรกไปนะครับ วันนี้มีโอกาสได้มาทำการทดลองขับเป็นครั้งแรกในประเทศไทยนะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็น crossover ไฟฟ้าที่ราคาเนี่ยเข้าถึงได้ง่ายที่สุดของ Volvo นะครับ รุ่นอ่า Single Motor Core เนี่ยราคาจำหน่ายเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นนะ ก็แพงกว่ารถจีนนิดเดียวเองนะครับ แล้วก็รุ่นตรงกลางนะครับ รุ่น Ultra Single Motor นะครับ ราคาจำหน่ายอยู่ที่ หนึ่งล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่น บาท แล้วก็รุ่นท็อปสุดเขาจะเป็น Twin Motor Performance นะครับ ราคาจำหน่ายอยู่ที่ หนึ่งล้านแปดแสนเก้าหมื่น บาท ส่วนรายละเอียดรูปลักษณ์ภายนอกนะ เพื่อนๆสามารถย้อนกลับไปชมคลิปพรีวิวตอนเปิดตัวได้นะ ซึ่งผมแจ้งรายละเอียดไว้ครบถ้วนแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวมา recap รูปลักษณ์ภายนอกสักนิดนึงแล้วกันนะครับ จุดที่แตกต่างจริงๆ ระหว่างตัว Single Motor แล้วก็ตัว Twin Motor Performance เนี่ยก็คือในเรื่องของล้ออัลลอยนะครับ ถ้าเป็นรุ่นเริ่มต้นเลยเนี่ยหรือว่ารุ่น Core นะครับล้ออัลลอยเนี่ยจะมาพร้อมกับขนาด สิบแปด นิ้ว ยางเป็นไซส์ สิบแปด นิ้วนะครับ แต่ถ้าเป็นรุ่น Ultra Single Motor หรือว่ารุ่น Twin Motor Performance เนี่ยตัวล้ออลลอยจะเป็นขนาด สิบเก้า นิ้ว ยาง sizing ก็จะเป็นขนาด สิบเก้า นิ้ว ซึ่งอันเนี้ยจะส่งผลในเรื่องของสมรรถนะการขับขี่นิดหนึ่งนะครับ แตกต่างกันนะครับ ส่วนระบบช่วงล่างนะครับ ทั้ง Single Motor แล้วก็ Twin Motor Performance เนี่ยเหมือนกันนะครับ ด้านหน้าเป็น MacPherson Strut นะครับ ด้านหลังเป็น Multi Link เซตเอาไว้แบบ Comfort นั่นเองนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งจุดเด่นของ Volvo ex สามสิบ นะครับ ทาง Volvo เขาบอกว่า Volvo ex สามสิบ เนี่ยเป็นรถที่ใช้ carbon footprint เนี่ยน้อยที่สุดของรถยนต์ Volvo ที่เคยมีมานะครับ ก็คือจะใช้วัสดุในเรื่องของการรีไซเคิลนะครับ รักโลก รักธรรมชาตินะครับ เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะครับ โดยชิ้นส่วนที่เป็นอลูมิเนียมเนี่ยใช้วัสดุรีไซเคิลกว่า ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ตัวเหล็กกล้าเนี่ยใช้วัสดุรีไซเคิลกว่า สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ตัวชิ้นส่วนที่เป็นพลาสติกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นภายนอกหรือว่าภายในเนี่ยใช้วัสดุรีไซเคิล สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็ต้องบอกว่ารถทั้งคันเนี่ยแทบจะใช้วัสดุรีไซเคิลทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็ในเรื่องของฟีเจอร์เทคโนโลยีความปลอดภัยก็ต้องบอกว่าจัดเต็มไม่มีสิ่งใดที่ Volvo เนี่ยเขาตัดออกไปเลยนะฮะใส่มาให้ครบจริงๆนะครับ มียันไอตัวอ่า Pilot Assist นะครับ สามารถเปิดไฟเลี้ยวแล้วรถก็จะเปลี่ยนเลนให้เองอัตโนมัติ Adaptive Cruise Control อะไรอย่างนี้ธรรมดาธรรมดา Volvo เขามีให้อยู่แล้วนะครับ มีเตือนในเรื่องของการเปิดประตู แล้วก็จะมีแจ้งเตือน มีเสียงเตือน มีไฟกระพริบที่ตัว blind spot มาให้ด้วย อันนี้ถือว่าจัดเต็ม เพื่อนๆก็คงทราบกันอยู่แล้วนะครับสำหรับความปลอดภัยในรถยนต์ Volvo นะเขาเป็นรถยนต์ที่ ปลอดภัยที่สุด จะว่าที่สุดก็ได้นะ หรือว่าเบอร์ต้นๆของโลกใบนี้เลยนะครับ Volvo รถเขาอัจฉริยะปลอดภัยจริงๆ เขาเน้นจุดนี้เป็นสำคัญเลยนะครับ แต่ทั้งนี้นั้นอย่างที่บอกไปคลิปนี้ ขอว่าที่ในเรื่องของสมรรถนะการขับขี่เป็นหลักอย่างเดียวเลยดีกว่านะครับ เพราะว่ารายละเอียดทั้งหมดเพื่อนๆก็คงจะดูจากสื่ออื่นๆหรือว่าเข้าไปหาข้อมูลที่เว็บไซต์ของ Volvo เขาได้อยู่แล้วนะ แต่สมรรถนะการขับขี่จะเป็นอย่างไร อันนี้เราต้องไปลองให้ดูไปเดี๋ยวไปลองกันครับ
เอาละครับ ตอนนี้เราก็ออกเดินทางไปกับ Volvo ex สามสิบ นะครับ ตัวที่เราขับคันแรกไม้เช้านะครับ จะเป็นตัวท็อปสุดเลยนะ ตัวนี้เป็น Twin Motor Performance นะครับ กำลังมอเตอร์ของเขาเนี่ย สี่ร้อยยี่สิบแปด แรงม้านะ ตัวนี้เป็น Twin Motor ก็คือมอเตอร์ สอง ตัวนะครับ แรงบิดเนี่ย ห้าร้อยสี่สิบสาม นิวตันเมตร ก็ต้องบอกว่าทั้งแรงม้าแล้วก็แรงบิดเนี่ย โอ้โห มหาศาลนะครับ ด้วยไซส์รถที่เป็นแบบ Sub Compact เอส ยู วี นะครับ แรงม้าขนาดนี้บอกเลยว่าปลิวแน่นอนนะครับ อัตราเร่ง ศูนย์ถึงร้อย เนี่ย สามจุดหก วินาทีเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวเรามาลองอัตราเร่ง ศูนย์ถึงร้อย ใน Volvo ex สามสิบ กันนะครับ ใช้โหมด Performance All Wheel Drive จะเป็นอย่างไรถ้าพร้อมแล้ว สาม สอง หนึ่ง ไป อื้อหือ เฮียแรงจี โอ้โหย โอ้โหยพายุจัด โอ้โหย โอ้โห แล้วก็นี่คือ top speed ของเขานะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง อ่า ตัวนี้เนี่ยได้เปรียบอยู่อย่างหนึ่งเป็นรุ่น อ่า Twin Motor Performance เนี่ยมันจะมาพร้อมกับระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อเป็น All Wheel Drive นะครับ เพราะว่ามันมีมอเตอร์ที่ด้านหน้า แล้วก็มอเตอร์ที่ด้านหลังนะครับ แต่ว่าระยะทางเนี่ยโอเคละมันอาจจะลดหลั่งลงไปจากรุ่น Single Motor นิดนึงนะครับ คันนี้เนี่ยเป็น Twin Motor สามารถขับได้ ห้าร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อการชาร์จเป็นมาตรฐานของ เอ็น อี ดี ซี นะ และถ้าเป็นมาตรฐานเป็น ดับเบิลยู แอล ดี พี เนี่ยจะขับได้ สี่ร้อยหกสิบ กิโลเมตรต่อการชาร์จ ก็ต้องบอกว่าระยะทางฟังดูโอเคนะ ไม่น่าเกลียด แต่ว่าก็ไม่ได้สูงมากใช้คำนี้ละกัน แต่ว่าด้วยไซส์รถนะครับ ประมาณนี้แรงม้าขนาดนี้ขับได้เท่านี้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับ เพราะว่ารถในไซส์นี้แล้วก็เป็นรถยนต์ไฟฟ้าด้วยเนี่ยส่วนมากแล้วก็จะเน้นการใช้งานในเมืองเป็นหลักใช่ไหมก็มีความคล่องตัวนะครับ แรงม้าแรงบิดที่มีให้อัตราเร่งนะครับ สมรรถนะการขับขี่ต้องบอกว่ามันเกินพออยู่แล้ว ถ้าคุณใช้งานในเมือง ตอนออกสตาร์ทเนี่ยผมเช็คแบตเตอรี่แล้วนะครับ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ มันขึ้นหน้าจอว่าขับได้ ห้าร้อยสิบ กิโลเมตรนะครับ ตอนนี้ลดลงมาเหลือ เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เหลือระยะทางเนี่ย สี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า กิโลเมตรนะครับ อาจจะลดลงไปเยอะพอสมควรนะครับ เพราะว่าช่วงเช้ารถติดแล้วผมไม่ได้ใช้เป็นตัว One Pedal ด้วยก็แตะเบรกเอาเอง เพราะว่าขอปรับตัวกับรถให้มันชินสักนิดนึงนะครับ แต่อีกหนึ่งจุดนะครับที่ต้องบอกว่าเป็นจุดสังเกตแล้วกัน แล้วก็แจ้งให้เพื่อนๆทราบนะครับ ขึ้นมาบนรถคันนี้แล้วเนี่ยต้องปรับตัวให้ชินกับรถสักระยะเลยนะ ระยะใหญ่เลยนะครับ เพราะว่าทุกอย่างของตัวรถเนี่ยมันต้องมาปรับที่หน้าจอตรงกลาง คือไม่ว่าจะเป็นเนี่ยกระจกมองข้างนะครับเนี่ยผมขึ้นมาหาปรับกระจกมองข้างไม่ได้นี่นะ ต้องเข้ามาที่ตัวรถนะครับ แล้วก็ไปที่กระจกมองข้าง แล้วคุณก็มาปรับเนี่ยคุณต้องมาจิ้มก่อน อาจจะปรับฝั่งขวาฝั่งซ้ายเนี่ยทุกอย่างต้องปรับตรงนี้หมดเลยนะครับ แล้วก็ setting ต่างๆของตัวรถนะครับอ่าคุณต้องเข้าไปที่ อ่าเดี๋ยวนะเนี่ยเห็นไหมขนาดขับมาสักพักยังเนี่ยเข้าไปที่ setting นะครับ แล้วก็ driving นะครับ ก็คือระบบต่างๆของตัวรถเนี่ยต้องมาเปิดตรงนี้ทั้งหมดนะ จะเปิดจะปิดทุกอย่างอยู่ที่ตรงนี้หมดนะครับ แล้วก็การใช้งานก็จะใช้ฝั่งคันเกียร์ฝั่งขวาตรงนี้นะครับ แต่อันเนี้ยในเรื่องของระบบช่วยเหลือการขับขี่ระบบความปลอดภัยต้องบอกว่า Volvo ex สามสิบ เนี่ยให้มาครบ ต้องบอกว่าครบที่สุดด้วยซ้ำไปในรถยนต์ไฟฟ้า เรนจ์ราคานี้นะครับ บอกเลยว่าโอ้โหจัดเต็มมากๆ เมื่อกี้แอบใช้งานไปแล้วนะครับ Steering Assist นะครับ ก็โอเคล่ะ ควบคุมรถให้อยู่กลางเลน ดึงพวงมาลัยกลับมาอะไรต่างๆ มีให้ครบนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งไฮไลท์เลย Lane Change Assist นะครับ ถ้าคุณ double click ในเรื่องของ Adaptive Cruise Control ไปแล้วเนี่ย แล้วคุณเปิดตัว Lane Change Assist ตัวนี้นะครับ บอกเลยว่าตัวรถเนี่ยมันจะ detect รถบริเวณด้านนอกทั้งหมดนะครับ นอกนั้นก็จะเป็นระบบช่วยเหลือต่างๆที่คุ้นชินกันอยู่แล้วนะครับ One Pedal Drive นะครับ ก็การใช้แป้นคันเร่งเพียงแป้นเดียว อันนี้ก็สามารถที่จะเปิดหรือปิดได้นะครับ ส่วนอีกหนึ่งจุดที่ผมมองว่า เฮ้ยทำไมไม่ให้มาตัวนี้มันเป็นตัว Twin Motor เป็นรุ่น Performance นะครับ ก็คือในเรื่องของโหมดการขับขี่ อันเนี้ยเขาไม่ได้มีโหมดการขับขี่มาให้เลยนะสำหรับ Volvo ex thirty นะครับ ไม่มี normal ไม่มี eco ไม่มี sport ก็คือขับโหมดเดียวไปเลยนะครับ ไม่มีให้เปลี่ยนอะไรทั้งนั้น แล้วก็อีกหนึ่งตัวนะครับที่สามารถเปิดได้ที่บ่งบอกความเป็นรุ่น Performance นะครับ ก็คือนี่เลยนะ Performance All Wheel Drive นะครับ ก็เลือกที่จะเปิดหรือปิดก็ได้ด้วยนะครับ ซึ่งตรงนี้ผมว่ามันจะมีผลในเรื่องของระยะทางการขับขี่ด้วย ถ้าคุณมาเปิดเป็น Performance All Wheel Drive เนี่ย ระยะทางการขับขี่เนี่ยมันอาจจะลดลงนะครับ แต่ก็ถ้าขับในเมืองนะครับ รถติดๆแบบนี้ยังไม่ต้องการ All Wheel Drive เป็น Performance ขนาดนั้นปิดก็ได้ แล้วก็การกินไฟเนี่ยอยู่ที่ สิบห้า กิโลวัตต์ต่อ หนึ่งร้อย กิโลเมตรนะครับ ซึ่งรถคันนี้เนี่ยมีความจุแบตเตอรี่อยู่ที่ หกสิบเก้า กิโลวัตต์อาวนะ ก็เป็นแบตเตอรี่แบบ เอ็น เอ็ม ซี นะครับ อันเนี้ยกินไฟอยู่ สิบห้า ใช่ไหม เอา หกสิบเก้า หารด้วย สิบห้า ก็จะได้ประมาณ สี่ กว่าๆใช่ไหม สี่ กว่าๆ เอา สี่ กว่าๆเนี่ยมาคูณด้วย หนึ่งร้อย กิโลเมตร ก็จะได้ประมาณระยะทางคร่าวๆนะ ก็ประมาณ สี่ร้อย กว่าๆกิโลเมตรนะครับ ก็ตรงกับหน้าจอที่เป็นเรนจ์ระยะทางที่ขับต่อไปได้ ก็จะประมาณนี้ แล้วก็ handling ลองโยกโยกโยนโยนเข้าไปดูนะครับ เปลี่ยนลงเปลี่ยนเลนต่างๆ ก็ต้องบอกว่า เฮ้ย ตัวรถมันมันมีความนิ่งนะ มีความมั่นคง มีความ firm แบตเตอรี่เนี่ยมันถ่วงเอาไว้ที่ตรงกลางใต้ท้องเลย แล้วก็มีมอเตอร์ด้านหน้า มีมอเตอร์ด้านหลังใช่ไหม balance ของรถจุดศูนย์ถ่วงต่างๆ มันโอเค แล้วก็ไซส์รถเนี่ยมันมีความกระชับนะครับ เนี่ยขับรถติดๆเนี่ยในเมืองแบบเนี้ยคล่องตัวมากๆนะเพื่อนๆ ใครที่แบบว่าอยากได้รถยนต์ไฟฟ้าที่เอาไว้ใช้งานในเมืองนะครับ ขับขี่ในเมืองขับไปทำงานเช้าเย็นกลับ กลับบ้านมาชาร์จไฟเนี่ยผมบอกเลยว่า Volvo ex thirty เนี่ยตอบโจทย์นะครับ รถมันไม่ได้มีขนาดที่ใหญ่มาก ก็เดี๋ยวเราเดินทางไปก่อนแล้วกันนะครับ เพราะว่าช่วงบ่ายเนี่ยทาง Volvo เองเนี่ยเขาจะจัด station ให้เราได้ทำการทดสอบนะ ก็จะมีระบบ ช่วยจอดอัตโนมัตินะ Pilot Assist Park Assist ให้ได้ลองเล่นกัน ลองในเรื่องของ One Pedal ด้วยจอดให้อยู่ในจุดอ่ะก็เดี๋ยวไปดูว่าระยะเบรกนะครับ การหน่วงการเบรกของ One Pedal ใน Volvo ex thirty เนี่ยเป็นอย่างไร แล้วก็จะมีให้ลองในเรื่องของ Steering นะครับ การขับขี่ในสนามนะ ทั้ง Slalom Lane Change กลับรถ U-turn นะครับ รัศมีวงเลี้ยวกว้างแคบมากน้อยขนาดไหน ขับแบบที่แคบๆ ใช้งานยากหรือใช้งานง่ายอย่างไรนะครับ ก็เดี๋ยวตอนบ่ายเราไปดูกัน อ่ะ เดี๋ยวเรามาลองระบบ Park Assist นะครับ ระบบช่วยจอดของ Volvo ex thirty กันว่ามันทำงานอย่างไร อันดับแรกก็คือเราต้องเปิดตัวกล้องขึ้นมาก่อน
ก็ครับ
แล้วก็สแกน
ใช่ครับ ใช่ครับขับหาช่องจอดได้เลย
ขับหาช่องจอดก่อน
ครับเจอหนึ่งช่องแล้วครับที่ช่องไหนอีกช่องหนึ่งอ่าเขาสามารถเจอ
เจอหนึ่งช่อง เจอช่องที่สอง
ที่ปัดได้อีกก็จะเจออีกช่องหนึ่งครับ
เจอช่องที่สามเสร็จปุ๊บเราก็เลือกเลย
อ่า เหยียบเบรกครับ
เหยียบเบรกปุ๊บ
เลือกได้เลยว่าช่องไหน
เอาช่องกลางแล้วกัน
อ่า
พอเสร็จปุ๊บ
ปล่อยเบรก
ปล่อยเบรก ปล่อยเบรก ปล่อยพวงมาลัยเลย คือรถมันจะทำการจอดให้เองอัตโนมัติเป็น fully อัตโนมัติเลย
ครับใช่ครับ
คือนี่เบรกก็ไม่ได้เหยียบนะเพื่อนๆ คันเร่งก็ไม่ได้เหยียบ พวงมาลัยไม่ได้ไปยุ่ง นะครับ เกียร์ก็ไม่ต้องไปใส่อะไรเลยนะ เกียร์ R เกียร์ D เดี๋ยวตัวรถมันจัดการให้เราเองก็ดูการทำงานแล้วกันว่า กี่ขยัก แต่อันนี้ดีหน่อยว่ามันไม่ได้มีรถจอดขนานแล้วอยู่
ต้อง
มันก็จะเข้าได้เร็ว โอ้โห เร็วนะ หักทีเดียวพ้นเลย จอดแล้วใส่ P ให้เราเรียบร้อย
ต้องครับโอเคครับออกออก
ทีนี้ เราจะออกก็เหยียบเบรกใส่ D
เบรกไปเดินหน้าออกได้เลยครับขวาครับ
เดินหน้าได้เลยโอเค อู้จอดง่ายนะ ใช้งานง่ายมาก
ขนานก็เจอเร็วครับเดี๋ยวลองดูช่องขนานที่ต้องจะเร็ว
อ่ะเดี๋ยวดูเดี๋ยวดู
ครับผม
ขนานเป็นอย่างไร
เนี่ยครับเจอแล้วครับเห็นไหม
เจอแล้วเหยียบเบรก
เหยียบเบรกกดตรงนี้ครับ
กดตึ๊ก
ได้กดให้ดูครับอ่าปล่อยเบรกเลยครับ
อ่ะปล่อยเบรก อ่ะ นี่ผมไม่ได้ทำอะไรแล้วนะ เฮ้ย มันสแกนเร็วนะพี่
ใช่ครับอย่างที่ผมบอกว่ามันไม่เหมือนกับระบบจอดรถที่แบบต้องเหมือนเราต้องพยายามขับเข้าใจมันแต่อันนี้เราขับปกติเขาก็หาให้เราได้ครับ
อืม เออ ดีเว้ย
เบียดเบียดพอให้เสียว
อืม ถ้าดูจากกล้องอะเสียวเนี่ย ดู ดูเสา ปึ๊บ โห ทีเดียวเลยนะ มืออาชีพนะ น้อง Volvo มืออาชีพอยู่นะ ปึ๊บ โอ้โห คืนให้ตรงด้วย โอ้โห ปึ๊บ คืนพวงมาลัย ปาร์ค โอ้โห เป็นไง เข้าพี
ถูกต้องครับเดี๋ยวพี่จะเบรกให้ผมนะครับแล้วเตรียมเดี๋ยวผมจะเรียกมอเตอร์ไซค์แล้วนะครับ
อ่ะ
โอเคมอเตอร์ไซค์มาได้เลยครับห้าสี่สามสอง
ปึ๊บ
เปิดนิดนึงครับ เนี่ยครับเนี่ยครับเตือนสายตาเรียบร้อย
อ่า มีเตือน
โอเคครับกด
ทีนี้เราจะออก
กด R ต้องใส่เกียร์
เกียร์ D ด็อก
ใช่ครับแล้วกด assist นะครับ โอเคกด start ครับ
แล้วก็ปล่อยคันเร่ง
ปล่อยเหมือนเดิมครับ
โอ้ ไม่ใช่แค่เข้าจอดนะครับ ออกก็ทำให้เราอัตโนมัติ
ใช่ครับ แล้วตอนออกของเขาเนี่ยไม่ได้แค่เอาหัวไม่แค่ไม่แค่เอาหัวออกไปให้ที่เขาสามารถเอาออกไปได้ทั้งลำบนถนนเลยครับ
อ่ะ อ๋อ
ปกติจะจอดแค่นี้นะอ่า
ปกติจะอ่า
เราไปได้แล้วนี่แต่นี่เขาพยายามพาออกไปให้เราทั้งลำเลย
อ่า อ๋อ
จอดอยู่ริมถนนพร้อมขับเคลื่อนครับ
โอเค ก็ประมาณนี้ ทีนี้เราขับเองละ
ครับ
อ่ะ ไป
นี่ครับน้องผ่านครับ
ต่อไปก็จะเป็นการขับใน
ดูความคล่องตัว
ต้องบอกว่าอ่า ดูความคล่องตัว ดู steering นะครับ ที่แคบ
ถูกต้องเลี้ยวขวานะครับ
ๆ ครับผม อ่า
ครับผมตั้งค่อนข้างแคบเลยครับ
ลองดู
จริงๆแทบจะพอดีรถ
อ่า แคบจริง
อ่า ต้องครับความคล่องตัวของตัวรถครับ
ดูจากกล้องได้นะ เปิดกล้องได้ไหม
ได้ครับเปิดให้
รบกวนพี่เปิดกล้องให้หน่อยเพื่อนๆจะได้เห็น
ได้ ตรงเลี้ยวค่อนข้างแคบครับ ห้าจุดสาม เอง
อืม
และพวงมาลัยน้ำหนักค่อนข้างดี
ใช่ใช่
เห็นไหมครับไม่เหยียบเลย
อู้
เดี๋ยวเราซ้ายหน้า
อ่ะ อันนี้ก็กลับรถนะครับ
อ่า
แคบนะ กลับรถแคบ
ใช่ครับใช่ครับ
มันเป็นโรงเรียนสอนขับรถนะครับ กลับไปเสร็จ
นะครับเขาก็จะเข้าสู่
แล้วก็เข้าไปที่สลาลอมเลย
station เลย
อันนี้ก็เป็นสลาลอมกรวยแค่หกเมตรนะ ระยะห่าง
ใช่ครับห่างแค่หกเมตร
แต่มีทริคนะเพื่อนๆ เอาล้อหน้าเนี่ยใกล้กรวยหน้าไว้นะเพื่อนๆ เนี่ยมันก็จะไปง่าย นี่ก็ไปวงเวียนซ้าย
ครับวงซ้ายครับแล้วเดี๋ยวรถออกเดินขึ้นสะพานทีครับ
อ่า
ต่อไปก็ set one pedal ได้ครับใช่ครับขึ้นสะพานนู้นแล้ววิ่งไปสู่ทางนู้นครับ
ขึ้นสะพานนู้น โอเค แต่แต่จริงๆยากกว่านี้หน่อยก็ได้นี่ นี
เฮ้ย่
เป็นไงเก่งเขาแล้ว
ไปทางเก่งซะแล้ว ขยันเก่งซะด้วย
อืม
โอเคครับขึ้นไปแล้วเลี้ยวขวาครับ
โอเคครับ
ตอนนี้ one pedal ได้เปิดเรียบร้อยแล้วครับ station ต่อไปจะเป็นการทดสอบ one pedal ครับเราทำ station ก็คือเรามีกรวยอยู่ครับที่จะขนานสี่ล้อพอดีพี่จะมีเสาสีขาวแดงตรงนู้น
อ่า อัน อ่า
พอพี่แต่งคันเร่งไปพี่เลี้ยงนะครับคิดว่าความเร็วประมาณไหนที่มันจะสามารถจอดในกรวยสี่อันได้พี่ก็ปล่อยเขาไหลไปจนหยุดนิ่งครับก็จะเป็นการ
อ่า อันนี้คือเปิดไว้แล้วเนาะ
test drive เปิดไว้แล้วครับ พี่ก็ลอง
อ๋อมีกรวยที่อันนี้ไป
เลี้ยงคันเร่งไปพอถึงเสานี้พี่ก็ยกคันเร่ง
โอเคฮะ
แล้วพี่คิดว่าความเร็วประมาณไหนที่มันจะไหลไปอยู่ตรงนั้น
อ่า ยกแล้วเนี่ยยกแล้วเนี่ย
อ่า ทะลุแน่นอนมันเบรกแน่ๆครับแต่ว่า
เอาไม่เห็นเบรกเลยเนี่ย นี่มันไปแล้วครับเนี่ย
ก็พี่ความเร็วมันเกินไปหน่อย
อ๋อ
เนี่ย
ผมคิดนี่นี่มันยังไม่เบรกให้ผมเลยเนี่ย
พี่เหยียบมาเยอะแล้ว
มัน one pedal มันทำงานจริงไหมเนี่ยพี่
อ่า เหยียบเบรกทีนึงครับโอเค ปึ๊บ
เฮ้ยทำไมมันไหลไปขนาดนั้นนะ
ความเร็วมันมาผมเปิดแล้วนะผมเปิดเปิดแล้ว เปิดแล้วเมื่อกี้เปิด
อุ้ย ปกติมันหน่วงกว่านี้นะ อ่ะ ขากลับนะครับ ผมเปลี่ยนมาขับตัว Single Motor ตัวนี้เป็นรุ่น Ultra นะครับ ราคาค่าตัวก็ หนึ่งล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่น บาท ถูกกว่า Twin Motor Performance หนึ่งแสน บาทนะครับ ก็ Feeling ก็แตกต่างกันนิดหน่อยนะครับ จริงๆ ถ้าดูจากตัวเลข แรงม้าแล้วก็แรงบิดเนี่ย โอ้โห มันดูต่างกันเยอะนะ แต่พอมาขับจริงๆนะ feeling ที่ได้เนี่ย ก็ต้องบอกว่าไม่ได้แตกต่างกันมาก จริงๆ ถ้า
เอาไปทดลองอัตราเร่งศูนย์ถึงร้อยน่าจะเป็นจุดเดียวแหละที่แตกต่างกันชัดเจนที่สุดนะครับ เพราะว่าตัว Single Motor เองมันก็ขับดีนะ แรงนะครับ มีความคล่องตัวปูดปาร์ตนะ ด้วยไซส์รถที่ไม่ได้ใหญ่มาก แล้วก็มอเตอร์ไฟฟ้ามันมีกำลังสูงนะครับ ขับในเมืองนะ เมื่อกี้เกษตรนวมินทร์วิ่งมุดมุดมาก็ต้องบอกว่าทำความเร็วได้ต่อเนื่อง แล้วก็มุดซ้ายขวาโหขับสนุกเลยนะครับ ช่วงล่างโอเคดีไม่แพ้กัน แต่ถ้าใครอยากได้แบบความสุดเพิ่มตังค์อีก หนึ่งแสน บาทเนี่ย ไปตัว Twin Motor Performance ผมว่ามันจบเลยนะ ถ้าถ้าสมมุติคุณ เลือกรุ่น Ultra อยู่แล้วนะ ผมแนะนำว่าเพิ่มไปเลย หนึ่งแสน บาทนะครับ ไปเอา Twin Motor คือกำลังมันมากกว่านะฮะส่วนจะใช้ ครบกำลังของมันหรือเปล่า อันนี้มันก็อยู่ที่ไลฟ์สไตล์ในการขับ แต่ว่าส่วนต่างที่ต่างกันแค่แสนเดียวอ่ะได้มอเตอร์เพิ่มมาอีกหนึ่งตัว ผมมองว่ามันคุ้ม แล้วก็ เรื่องของการชาร์จไฟนะครับอ่ะตอนแรกไม่ได้บอกไปใช่ไหม การชาร์จไฟเนี่ยตัว Volvo ex สามสิบ เนี่ยเขารองรับ ดี ซี ชาร์จนะ ก็ปกติแหละ รถยนต์ไฟฟ้าที่ขายในบ้านเราก็รองรับการชาร์จไวหมดทุกค่ายอยู่แล้วนะครับ ก็ของ Volvo ex สามสิบ เองเนี่ยจะรองรับกระแสไฟได้สูงสุดเนี่ยหนึ่งร้อยห้าสิบสาม กิโลวัตต์นะ ซึ่งตู้ที่แรงๆ ปล่อย ดี ซี แรงๆ บ้านเราก็จะประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลวัตต์ ซึ่งมันก็รับได้เต็มๆอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ตัวแบตเตอรี่เนี่ยมันรับกระแสไฟแบบ สี่ร้อย โวลต์นะครับ ก็คือถ้าชาร์จของ ev Station ก็อาจจะเข้าไม่เต็มนะ แต่ถ้าชาร์จตู้อื่น อี เอ Anywhere Volt อะไรต่างๆ ก็อาจจะเข้าเต็มนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลวัตต์ได้ ส่วน เอ ซี เนี่ย จะชาร์จได้สูงสุดเนี่ย สิบเอ็ด กิโลวัตต์แล้วก็เป็นไฟบ้าน สาม เฟสนะครับ ก็ถือว่าเข้าเต็ม เอ ซี ชาร์จจากศูนย์เนี่ยถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณนะครับ เจ็ด ชั่วโมงครึ่งนะ อันนี้ในกรณีที่ สิบเอ็ด กิโลวัตต์เข้าเต็มๆ สาม เฟสนะครับ เจ็ด ชั่วโมงครึ่งก็คือกลับถึงบ้านชาร์จ ตื่นเช้ามาแบตเตอรี่เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะครับ เจ็ด ชั่วโมงครึ่งถือว่าโอเค แล้วก็ ดี ซี นะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ดี ซี เข้าเต็ม หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลวัตต์เนี่ยก็จะอยู่ระยะเวลาประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ ยี่สิบแปด นาทีก็ถือว่าโอเคนะครับ ทั่วๆไปไม่อาจจะไม่ได้รวดเร็วมาก แต่ว่าก็ไม่ใช่เลนที่มันเสียเวลามากมายนะ อันนี้ก็ถือว่าโอเค การใช้ไฟการกินไฟการชาร์จไฟก็ถือว่าตอบสนองได้ดี ถ้าเทียบกับ performance สมรรถนะการขับขี่ที่ได้ ฟีเจอร์ระบบความปลอดภัยที่ให้มาครบ และที่สำคัญคือเป็นรถ สัญชาติยุโรปที่ราคาค่าตัวเข้าถึงได้ง่ายมากๆนะครับ แพงกว่ารถจีนนิดเดียว แต่ว่าคุณภาพวัสดุความเสถียรนะครับ ความเชื่อมั่นในแบรนด์นะ อันเนี้ย Volvo มันชื่อเสียงมันมีมาอย่างยาวนานนะครับ ชาวยุโรปเขาก็ใช้กันอยู่แล้วนะ ยิ่งในเรื่องของระบบความปลอดภัยก็โอ้โห ไม่ต้องพูดเยอะนะครับ จัดเต็มความปลอดภัย อุบัติเหตุเป็นศูนย์ถ้าคุณนั่งอยู่ในรถยนต์ Volvo นี่ Volvo เขาว่าอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็คือรายละเอียดภาพรวมทั้งหมดนะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆที่กำลังตัดสินใจนะครับ ลังเลอยู่ว่าเฮ้ย Volvo ex สามสิบ เป็นอย่างไรนะ มีความคิดที่อยากจะซื้ออยากจะได้ก็คลิปนี้ก็น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะครับ ดูจบแล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Auto Station ให้เราด้วยนะครับ หรือถ้ามีคำถามก็สามารถเข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าไปอ่านเข้าไปตอบทุกคอมเมนต์เหมือนเดิมนะครับสำหรับวันนี้ผม Monster ต้องขอตัวลากันไปก่อน พบกันใหม่โอกาสหน้าครับ สวัสดีครับ